สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันรชภรณ์ โทตระกูล วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวิธีทำตัวหนังสือสองชั้นในโปรแกรม โฟโต้ชอป กันนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆก็เปิดโปรแกรม โฟโต้ชอป ขึ้นมานะคะ แล้วเพื่อนๆก็เข้าไฟล์ New นะคะ แล้วก็เปิดกระดาษขึ้นมา ดิฉันก็จะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ เข้าตรง International Paper นะคะ ที่ เอ สี่ นะคะ โอเค และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็กลับด้านนะคะ ให้เป็นแนวนอนนะคะ เข้าที่ Image Rotate Canvas นะคะ เข้าที่ เก้าสิบ องศานะคะ ก็จะได้เป็นกระดาษ เอ สี่ แนวนอนขึ้นมาแล้วนะคะ และหลังจากนั้นก็พิมพ์ตัวหนังสือได้เลยนะคะ โดยเข้าที่ตัว T นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะเลือกสี สีของตัวหนังสือเพื่อนๆก็มาคลิกที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ ดิฉันเลือกตรงนี้เพราะว่ามันมีสีที่หลากหลายนะคะ ใช้สีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย Join and Coil โอ้ดิฉันก็ผิดอยู่เรื่อยเลยนะคะ Join and Coil ผิดตลอดค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็คลิกตัวนี้นะคะ เครื่องหมาย move to นะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงกลางนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆว่ามันเล็กไปเพื่อนๆก็กดตรงนี้ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ทั้ง layer เลยนะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็คลิกที่ตัว T นะคะ คลุมลากคลุมนะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการให้ตัวนี้ใหญ่นะคะ ก็คลุมตัวนี้ด้วยข้างบนนะคะ แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นนะคะ ตัวนี้มันก็จะขยับขึ้นให้เราตัวใหญ่นะคะ แต่ต้องคลุมให้ก่อนนะคะ และสมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนสีบ้าง ให้สีมันมันดูมีความแตกต่างนะคะ เพื่อนๆก็เข้าตรงนี้เลือกสีใหม่ได้เลย เอาสีอะไรดีค่ะ ลองเป็นสีนี้ดูซิ จะหวานเย็นดีไหมเธอลองเลือกดูเนาะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆลองทำดู ลองเลือกสีดูนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนเพื่อนๆก็จัดไป แล้วทีนี้เมื่อเราได้สีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ตัวนี้สอน สอนสร้าง ลองเปลี่ยนสีใหม่ดู เป็นสีเขียวได้ไหมสีเขียวจะสวยไหมนะคะสอนสร้างรายได้นะคะถ้าดิฉันใช้เป็นแบบนี้นะคะ และทีนี้ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือก็คลุมเหมือนเดิมดิฉัน คลุมแค่แถบเล็กๆแล้วก็กด คอนโทรล A นะคะ แล้วเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือก็คลุมตัวนี้แล้วก็เลื่อนลูกศรนะคะเพื่อนๆชอบฟอนต์ไหนเพื่อนๆก็เลือกได้เลยค่ะ สมมติว่าดิฉันใช้ตัวนี้แล้วกันมันดู อือหือกว่ากว่าที่ฉันจะเลือกได้โอเคอ่ะเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วทีนี้ หลังจากนั้นให้เรา คลิกที่เครื่องมือ Move to นะคะและมาที่ Layer เพื่อนๆคลิกที่ Layer ที่เป็นตัว T แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาที่ ตัว เอ เอฟ เอ็กซ์ นะคะที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็กด คลิกที่ Stroke นะคะเพื่อนๆก็เลือกสีตรงนี้นะคะ ว่าเพื่อนๆจะเอาชั้นที่หนึ่งนี้เป็นสีอะไรนะคะเพื่อนๆก็คลิกสมมุติว่าดิฉันเลือกเป็นสีดำนะคะ แล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้ให้มันมีความหนาขึ้นความใหญ่ขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับ opacity ตรงนี้ก็คือลดนะคะลดโทนสีลงให้มันดู อ่อน ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะและหลังจากนั้นก็โอเค ทีนี้เรามาชั้นที่สองการสร้างชั้นที่สองก็คือให้เพื่อนๆกดที่ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะคะ และทีนี้ ให้กด Ctrl แล้วก็มาคลิกที่ตัว T นี้นะคะ นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นแถบสีน้ำเงินขึ้นสองแถบนะคะหลังจากนั้นก็กด Ctrl E นะคะซึ่งจะเป็นการรวม layer สอง layer นั้นเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เข้าที่เดิมค่ะก็คือ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วกดคำว่า Stroke เมื่อเพื่อนๆกดคำว่า Stroke ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆจะเลือกสีตรงนี้ก็ได้นะคะหรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้ซึ่งจะเป็นสีที่มีความหลากหลายนะคะ เพื่อนๆลองลองเลือกดู ชอบสีไหนนะคะลองเลือกดู โอเคแล้วทีนี้เพื่อนๆก็เพิ่มตรงนี้ให้มีความหนาขึ้นนะคะมันก็จะเป็น สอง สองชั้นนะคะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆถ้ามันสียังไม่ชอบเพื่อนๆยังไม่ชอบเพื่อนๆก็เปลี่ยนโทนสี นะคะเพื่อนๆชอบสีไหนเพื่อนๆก็ ลองใช้ดูนะคะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบนะคะ ลองลองไล่ดู ซึ่งดิฉันเองก็ไม่ค่อยจะถนัดเรื่อง อสีที่มันสวยงาม ค่ะ แต่ว่าก็ดิฉันก็จะสอนเป็นแบบไว้ประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย โอเค และทีนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบอกยังมันยังไม่เด่นนะคะ อยากจะใส่เงาล่ะคะ อันนี้ เครื่องมือตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกเล่นได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้คือเงานะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนคลิกดู ข้างบนนะคะ บนสุด จะเป็นเงาเนี่ยค่ะ จะซ้อนอยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดู มันก็จะดูทำให้งานของเราดู มีมิติขึ้น โอเคค่ะ เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆคะ การทำตัวหนังสือสองชั้นนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ดิฉันรชภรต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อ้อลืมบอกไปเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำตัวหนังสือที่เราออกแบบไว้เอามาทำกับชิ้นงานของเรานะคะ เพื่อนำออกไปโปรโมทได้นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่เราทำก็จะได้ประมาณนี้นะคะค่ะโอเคงั้นจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับดิฉันรชภร โทตระกูลต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ